โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเรื่องของการโพสต์ใน Openchat นะครับ ว่าเราจะสามารถทำยังไงและจะแชร์ยังไงนะครับ ขั้นแรกเปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า พอเราเปิดโปรแกรม ไลน์ ขึ้นมาสักครู่นะครับ ค้างนิดนึง อ่า แล้วก็เข้าไปในห้องห้องของเรานะครับ คือห้องปลานกยูงไทยนะครับ ห้องนี้เข้าไปเลยนะครับ เข้าไปสิ อ่า อันนี้คือหน้าจอหลักนะครับที่เข้ามา ฉะนั้นเวลาโพสต์เราจะไม่โพสต์ห้องนี้นะครับ เราจะเป็นการโน้ตนะครับ กดที่สามขีดมุมขวาบนครับ กดเข้ามานะครับ จากนั้นคลิกคำว่าโน้ตครับ คำว่าโน้ตเสร็จปุ๊บกดเครื่องหมายบวกครับ กดเครื่องหมายบวกคลิกคำว่าโพสต์ครับ อ่า ทีนี้จะมีหน้าจอนี้ขึ้นมา ซึ่งเราก็จะเลือกเรื่องของวิดีโอนะครับ รูปภาพเราก็จะเลือกเป็นที่เราต้องการโพสต์นะครับ ผมจะมีวิดีโอนะครับของผม วันนี้เราจะโพสต์ตัวอย่างเป็นเรื่องของ Tiger Blue นะครับที่ผมมีอยู่ โอเคนะครับ คลิปจริงๆก็อยากให้เป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ ภาพไม่ชัด อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ ทีนี้พอเรามีโพสต์คลิปเสร็จเราก็ต้องมีเรื่องของข้อความนะครับ อ่า ผมก็มีละ เปิดข้อความแรกคือเปิดเสนอราคาครับ เลขที่บัตรนะครับ คิว จี ที ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ทับ สองสอง นั่นคือเป็นเลขที่ประจำตัวแล้วก็เข้ามาที่ปี ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้แถวทางพี่หนึ่งกับผมจะดำเนินการเสร็จให้ทุกท่านนะครับ เพราะเราต้องการทราบว่าคนที่ขายเนี่ยมีโพสต์มีตัวตนหรือเปล่านะครับ ก็มีการลงทะเบียนเล็กน้อยครับ แต่คนซื้อก็สามารถสามารถที่จะซื้อได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ชื่อสายพันธุ์นะครับ ก็คือ Tiger Blue King Cobra นะครับจำนวนผู้หนึ่งเมียหนึ่ง เริ่มต้นที่ สามร้อย บาทนะครับ นี่คือรวมส่งนะครับ สามร้อย บาทนะครับ เราจะขอให้รวมส่งนะครับ ไม่อยากให้โพสต์มาส่งส่งส่งอีกทีนึง ถ้ารวมส่งก็โพสต์รวมส่งไปเลยนะครับ เวลาเปิดคือวันนี้ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันที่หนึ่งเดือนสองพันยี่สิบสอง นะครับ เวลาปิดคือพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด นะครับ ขออนุญาตแก้ไข ยี่สิบแปด เดือนหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปิดเวลา สี่ทุ่มต่อเนื่อง สาม นาที ต่อเนื่องคืออะไร ก็คือคุณสมมุติว่า สี่ทุ่มมีในการยังใส่ราคากันไม่หยุด เราจะนับราคาที่นิ่งประมาณ สาม นาที ราคาน่าจะถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็ราคาไม่ตรงขออนุญาตปิดเก็บนะครับ ในกรณีนี้เหมือนเขาเปิดว่าขอเปิดเสนอราคาเงี้ย เขาสามารถที่จะปิดปลาเก็บได้ เช่น Tiger Blue เงี้ยครับ ผมตั้งราคาในใจเป็นเป็น New Steak นะครับ ณ ตอนนี้นะ ผมตั้งในใจว่า เอ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญคือ สี่พันห้าร้อย นะครับ ทีนี้ผมก็โพสต์ว่าเริ่มต้น สามร้อย บาทคือขั้นต่ำแล้วกัน ลอง bid ดูเผื่อมีคนสู้ถึง ทีเนี้ยสู้ไปสู้มามีคนสู้ถึงประมาณแค่ สามพัน อ่ะโอเค คนไทย สามพัน ผมก็ปล่อยละ อย่างเงี้ย อ่ะเราก็ปล่อยไปที่ สามพัน บาท ราคาที่สูงที่สุด หรือเราตั้งราคาในใจที่ประมาณ สาม สองพัน แต่ให้คนอยากได้ปลาลายนี้มากสวยมาก ปิดไปบิดมาตกที่ ห้าพัน นี่ผมก็กำไรไปของคนเสนอราคาไป แต่ถ้าเกิดปิดที่พัน สองพัน เฮ้ยมันไม่คุ้ม ผมก็สามารถที่จะขออนุญาตปิดปลาเก็บได้ ผมเอาปลาตัวนี้ไปขายเมืองนอกดีกว่า การเปิดเสนอราคาข้อดีคืออะไรคนขายนะครับ สามารถที่จะ เอาปลาสวยๆราคาแพงๆมาโพสต์ให้เราเสนอราคามาได้ว่าเราต้องการที่จะซื้อเท่าไหร่ ถ้าราคาโดนใจที่เขาตั้งไว้ เขาก็สามารถที่จะขายเลือกที่จะขายให้เราได้ แต่ถ้าเกิดเขาบอกเฮ้ยมันไม่โอเคอะราคามันต่ำไปนะครับ เขาก็สามารถที่จะปิดเก็บได้ ซึ่งซึ่งในข้อนี้ถ้าเกิดคนคนที่อยากจะได้จริงๆก็ทักส่วนตัวไปถามราคากันเองนะครับ อันนี้ผมคิดว่าดีกว่า เพราะเราจะได้เห็นปลาเกรดดีๆราคาแพงๆมาโพสต์ให้เราเห็นบ้างนอกจากปลาเกรดเกรดธรรมดาทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมีติดต่อมี Facebook นะครับ ผมก็ใส่ Facebook ตัวเองโคราช Guppy House นะครับ หรือใครจะเป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับ แต่ผมสะดวกเป็น Facebook นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะโพสต์เข้าไป อ่าโอเค มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ทีเนี้ยคนน่ะมันไม่เข้ามาในโน้ตหรอกครับ คนเขาก็ต้องการเข้าไปดูในกลุ่มนะครับ แล้วก็กดแชร์ นะครับ กดแชร์คือถ้าไม่ทันนะครับ กดแชร์คือเครื่องหมายตรงนี้นะครับ เลือกที่ห้องประมูลแล้วกดแชร์เข้าไป อ่า มันก็จะขึ้นมาในห้องโน้ตนี้